เมื่อกี้เปิดเจอข้อความใน TikTok นะคะ มีน้องคนนึงค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นเมียหลวงเนาะ ก็แต่ว่าเขาอะนับถือจิตใจพี่นุชว่า เออ กล้าเดินออกมา ทั้งๆที่ตัวเองอะเป็นโลกใบที่สองกล้าเดินออกมา พี่นุชกล้า พี่นุชทำได้ยังไง เขาอยากให้โลกใบที่สองของเขาหรือมือที่สามของเขาอะเดินออกไปบ้าง ถ้าสำหรับตัวพี่นุชนะ ก็คือ อยู่กับความเป็นจริง คือเราคงเจ็บมามากพอแล้วอะคือแบบในที่สุดมึงก็ไม่เลือกกูอะในที่สุดเขาก็ต้องเลือกครอบครัว เลือกแฟนเขาถูกปะ เพราะฉะนั้นการที่เราเดินออกมาทำตัวให้สวยขึ้น ดีขึ้น เอาง่าย ๆเลยนะตอนนี้นะ พี่นุชสวยกว่า การเงินดีกว่า อนาคต ทุกสิ่งทุกอย่างอะพี่นุชดีกว่าแน่นอน แต่ไม่ได้อยากให้เขาเสียดายนะ พี่นุชแค่ภูมิใจในตัวเองว่า เออนะตอนเนี้ยกูโคตรดีเลย ฉันดีกว่าทุกคนแน่นอน พอเรารักตัวเองมากขึ้น พอเราทำตัวสวยขึ้นดีขึ้น เชื่อปะสิ่งดีๆ ผู้ชายดีๆ เงิน การงาน โคตรเข้ามาเลย อันเนี้ยเขาเรียกกฎดึงดูด เพราะฉะนั้นนะ ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองมีค่า และสวยอยู่แล้วนะคะ หรือว่าอยากรักตัวเองมากพอ สงสารเมียหลวงเขาหน่อย เดินออกมาให้ได้ เข้าใจนะว่าแรกๆอ่ะ มันเจ็บแหละ แล้วผู้ชายมันก็ตื้อไง ถ้าตราบใดที่เมียมันยังจับไม่ได้ มันก็จะวุ่นวายอยู่กับเรานั่นแหละ ต่อให้จับได้ มันก็จะหายไปแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพักหนึ่งให้เมียมันตายใจ ให้แฟนตายใจก่อน แล้วมันก็จะค่อยมาอีอออีออกับเราจำไว้นะคะ เราเป็นแค่ความตื่นเต้น ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ที่แฟนของเขาอ่ะ มันไม่มีสมมุติแฟนเขาจู้จี้จุกจิก เช็คโทรศัพท์ ยึดแม่งทุกสิ่งทุกอย่างรหัสเฟซรหัสไลน์เช็คแม้กระทั่งการซื้อขายใน TikTok ถามจริงแม่งเหนื่อยปะวะ แต่กับโลกใบที่สองอะทำอะไรทำเลย ไปไหนไปคะขาโน่นนี่นั่น ซึ่งคนนั้นมันไม่มี แต่ไอ้พวกโลกใบที่สองเนี่ยจะเอาของเขาอะมีไง แต่สำหรับที่นุชมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นโลกใบที่หนึ่งฟังนะคะทำใจ และก็คิดว่าชาติที่แล้วเราอาจจะไปทำอะไรกับเขาไว้ นิ่งไป ส่วนไอ้โลกใบที่สองเดินออกมา เดินออกมาค่ะสาว เชื่อพี่แล้วผู้ชายดีๆ สิ่งดีๆ จะเข้ามาแบบพี่จริงๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ